สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับทุกคน ก็ทุกเช้านะครับ ระบบรดน้ำอัตโนมัติ มันก็ยังทำงานปกตินะครับ อันนี้ช่วงฤดูฝนนะครับ สภาพฤดูฝนนะครับ ทุกเช้านะครับ จะไม่มีแดด หรือจะมีฝนยังไง มันก็ยังรดน้ำอัตโนมัติปกตินะ พอถึงเวลานะครับ ตรงนี้ที่เอาฟางมากลบก็ปรับปรุงสภาพดินเนี่ย พื้นที่ตรงนี้ที่เราเอาฟางมากลบเพื่อปรับปรุงสภาพดิน หลังจากปรับปรุงสภาพดินแล้วก็จะหาพืชผักมาลง นี่บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ ตอนนี้คือหน้าฝนนะครับ ส่วนข้าวที่หว่านไปมันก็ขึ้นมาแล้ว กล้วยครับ กล้วย ตรงนี้ก็ต้องปรับสภาพดินก่อน เอาฟางมากลบ ปรับสภาพดินใหม่นะ ข้าวที่หว่านไปนะครับ ก็งอกขึ้นมาแล้วนะ เนี่ย ข้าวเริ่มงอกขึ้นมาแล้ว นี่ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื้น โอเค เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆ นะครับ อันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรนะ เห็ดที่มันเกิดเอง ไม่รู้เห็ดอะไร กินได้หรือเปล่าไม่รู้นะ